หากยังไม่เข้าถึงมรรคผล
มันมือเสือ
มันมือเสือเออก็สวย
ก็จะได้เข้าถึงในชาตินี้ แต่ผมรู้สึกว่าพันเตเข้าถึงมรรคผลสูงสุดแล้ว
ๆไปไปเอาไหนไปที่นา
เออเนี่ย
ท่านพระครูรู้
โอ้มันก็เหมือนเนาะเหมือน
ว่าภิกษุที่นั่งอยู่
เหมือนมือ
เออเหมือน
เบื้องหน้า
เสือ
มือเห็นไหม
ท่าน
เออเหมือนมือ
ยังไม่ได้สำเร็จมรรคผล
หนึ่งสองสามสี่
เออ
เห็นไหม
จึงไม่สามารถหยั่งรู้
เนี่ย
เออ
ภูมิธรรมของ
อย่างเงี้ย
เหยียบไม่มีแค่เล็บเนาะ
ท่าน แต่ที่พูดเช่นนั้น
เออ
ต้องล้างดีๆไหมถึงจะไอ้นั่นยาย
เพราะ ต้องการเอาใจมากกว่า
ต้องล้าง
อย่างน้อยก็ทำให้ความเป็นผู้
ถึงไม่คัน
ต้องล้าง
ขอของตน
อีอีนั่นไม่
เออ
ดูดีขึ้น
ต้องพูดถึงอ่ะ
อันนี้ทำมม่วงหรือเปล่านี่
สมภารวัดป่ามะม่วงนึกถึงคำพูดของพระ
อันนี้มันมืออันนี้มัน เลือด
อ๋อมันเลือด
มกุเทศที่กล่าวถึงคนอินเดียว่า
เออ
ทุกคนไม่ว่าจะเป็นขอทาน กรรมกร
ขยันปอก
ข้าราชการหรือพ่อค้า
อืม
หรือนายกรัฐมนตรี
มันก็ดูสวยดีเนาะ
ล้วนแต่เป็นผู้เชี่ยวชาญในการขอด้วยกันทั้งสิ้น
ปอกแล้วก็ ก็เห็นแต่มันเหมือนว่าเขาไป
จะต่างกันก็แต่เทคนิคและ
เชื่อมเนาะ
บวชไม่เชื่อมอ่ะ
ลีลา พระมกุเทศเล่าว่า
อืม
ครั้งหนึ่งพระมหาวิจิตร
อืมก็ดู
เจ้าอาวาสวัดภาวนาภิรตาราม
ดูสวย
เล่าให้ฟังว่า